สวัสดีค่ะ เอมี่นะคะ สำหรับงานศิลปะวันนี้นะคะ ได้รับแรงบันดาลใจหรือว่า inspiration จาก สอง ซามูเอล บทที่ ห้า ข้อที่ ยี่สิบ นะคะ ก็งานศิลปะชิ้นนี้ก็มาในหัวข้อ Breakthrough หรือว่าชื่อภาษาไทยก็คือการทะลุทะลวง แล้วก็วันนี้มี่มี โพเอม หรือว่าบทกลอนมาฝากนะคะ เสียงคำรามกึกก้องจากยอดผา สะเทือนฟ้า ฝ่าความมืดในวิญญา โซ่ตรวนใดไม่อาจขวางทางชัย เมื่อราชสีห์ก้าวไป ด้วยฤทธาอันยิ่งใหญ่ ในความเงียบ เสียงนั้นก้องไกล ปลุกหัวใจให้ลุกขึ้นอีกครั้งใหม่ การทะลวงมาถึง กล้าแกร่งและจริงแท้ เมื่อฟ้าคำราม ไม่มีสิ่งใดต้านแน่ พระเจ้าอวยพรค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ